สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูฝ้ายอีกแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงส้มตำเนี่ยครูฝ้ายมั่นใจได้เลยนะคะว่าทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าส้มตำเนี่ยถือเป็นอาหารอีกหนึ่งจานเลยนะคะ ที่สุดจะฮิตฮอตที่สุดในเมืองไทยของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูฝ้ายจะสอนวิธีการตำส้มตำยังไงให้แซ่บที่สุดในโลกเลยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูฝ้ายมีแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าแขกรับเชิญท่านนี้เนี่ยอยู่ในวงการอาหารมานานกว่าหลายสิบปีเลยนะคะ ขอเชิญพบกับแกรนมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แกรนมา
สวัสดีค่ะ
ครูฝ้ายขอถามก่อนค่ะว่าแกรนมาเนี่ยทำอาหารเป็นแล้วก็อยู่ในวงการอาหารนี้มานานประมาณกี่ปีแล้วคะ
40 กว่าปีแล้วจ้า
โห40 กว่าปีเลยใช่ไหมคะทำอาหารเป็นทุกประเภทเลยใช่ไหมคะแกรนมา
จ้า จ้า
อย่างวันนี้เนี่ยถ้าครูฝ้ายจะขอให้แกรนมามาช่วยทำส้มตำได้ไหมคะแกรนมา
ได้จ้า
โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาดูวัตถุดิบก่อนเลยนะคะ อย่างในถาดนี้มีอะไรบ้างคะแกรนมาช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
มะนาวจ้า มะเขือเทศ พริก
ต้องมีพริกด้วยนะคะ
จ้า
แล้วก็ต้องมีเส้นมะละกอด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวครูฝ้ายจะสับทีหลังนะคะ
จ้า จ้า
ในส่วนของเครื่องปรุงค่ะ เราต้องมีอะไรบ้างคะแกรนมา อย่างอันนี้คือ
น้ำ plara จ้า
น้ำ plara นะคะ ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ
จ้า
วัตถุดิบนี้ถัดมาคือ
น้ำตาล
น้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้คือ
ผงชูรส
ผงชูรสนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็
น้ำปลา
น้ำปลานะคะ
จ้า
ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีครกนะคะ ครก
โคก
มีครกก็ต้องมีสากค่ะโอ้นี่คือรู้เลยนะคะว่าอยู่ในวงการอาหารนี้นานมากๆเลยนะคะ
สาก
สาก แล้วก็มีทัพพีนะคะ แล้วก็ช้อนต่างๆที่เราจะใช้นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้ครูฝ้ายขอตัวไปสับเส้นมะละกอก่อนนะคะ
เสกนั่นเสกนี่
ค่ะ ตอนนี้ครูฝ้ายก็กำลังสับมะละกอนะคะ ซึ่งมะละกอนี้ก็คือเป็นมะละกอที่ปลูกเองอยู่ที่นาเลยนะคะเนี่ย เป็นอาหารจานโปรดของครูฝ้ายด้วยอีกจานหนึ่งเลยนะคะ
หัวเดียวใช่ไหม อาจารย์โกรธพูดไป
และนี้เราก็ได้เส้นมะละกอที่สับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือตำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่อะไรก่อนคะแกรนมา
ใส่พริก
ใส่พริกอันนี้ประมาณสัก5 เม็ดนะคะ โอเค สัก6ก็ได้นะคะตำเลยใช่ไหมคะ
จ้า
เราก็ต้องเอาเส้นมะละกอใส่ด้วยนิดนึงนะคะ พริกมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ
ลองเรียนก่อน ก็ต้องเอาปลากลับไปนั่งมือเนี่ยจ้ะ แล้วก็ใส่มะละกอ
ถัดไปเอาเครื่องปรุงก่อนไหมคะใส่อันนี้ก่อน
เอาเครื่องปรุงก่อนจ้าจ้าใส่เครื่อง
ใส่เส้นก่อน
ไม่ค่ะ
ปรุงก่อน
ต้องใส่มะเขือเทศก่อน เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งค่ะ ครูฝ้ายชอบมะเขือเทศเยอะๆใส่สัก3ลูกนะคะ แล้วก็เป็นมะนาวใช่ไหมคะ
แล้ว ก็มะนาว
เราจะไม่เน้นเปรี้ยวมากนะคะ ให้เปรี้ยวพอดีก็จะประมาณ
จ้า จ้า
นี้ นะคะ จากนั้นก็เป็น
น้ำ plara
ใส่ plara เดี๋ยวงั้นเอาใส่นี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้แห้งแล้วไปเปียก
จ้า
ใส่น้ำตาลนะคะสัก
จ้า
คือก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะบางคนชอบกินหวานก็ใส่เยอะนะคะ แต่ว่าครูฝ้ายก็คิดว่าน่าจะหวานพอดี ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ <laughs> เพื่อความนัว
ผงชูรส
เล็กน้อยนะคะ จากนั้น น้ำ plara ค่ะ plara นี่ก็ ใส่สัก
พอ
พอแล้วคะขออีกนิดนึงได้ไหมคะ
จ้าพอแล้ว พอ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำปลาเรายังไม่ต้องก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเผื่อ plara เนี่ย พอดีแล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ตำส่วนผสมให้เข้ากัน ในช่วงนี้นะคะ เราจะตำแรงไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่า มันมีน้ำ plara นะคะ มันจะกระเด็นเข้าตานะคะ เราใช้การเน้นนะคะเน้น <laughs> เทคนิคนี้โอเคไหมคะคุณ
โอเคโอเคจ้าโอเค
โอเคค่ะ
แล้วก็ใส่เส้นมะละกอ
โอเค ใส่เส้นมะละกอเลยใช่ไหมคะ
จ้า
มะละกอนี้เราก็ปลูกเองนะคะ รับรองว่า ปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ กรอบอย่างแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ขอเปลี่ยนอุปกรณ์ ช่วงนี้เราก็จะต้อง ตำนะคะ โอ้กลิ่น ตอนนี้
หอม
หอมน่าอร่อยมากเลย
ลูกไฟน้ำลายไหลแล้ว
คือตอนนี้น้ำลายไหลแล้วนะคะ
พอ
เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จะมาให้เกียรติชิมส้มตำที่แซ่บที่สุดในโลกของเราในวันนี้นะคะซึ่งท่านผู้นี้นะคะ
ขอเชิญ
ก็มีประสบการณ์อยู่ในวงการอาหารเนี่ยมานานกว่าหลายสิบปีเช่นเดียวกันนะคะ ขอเชิญพบกับมามีค่ะ ขอเชิญพบกับมามีเลยค่ะ สวัสดีค่ะมามีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มามีวันนี้ให้เกียรติชิมส้มตำหน่อยนะคะมามี
ค่ะ
ค่ะ
ซิม
ชิมส้มตำเลยค่ะมามีค่ะ
ขาดเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะ ถ้าสำหรับคนชอบกินเปรี้ยว
อ๋อแล้วอย่างอื่นต้องเพิ่มเลยถ้างั้นเอาเพิ่มมะนาวนิดนึงนะคะ
ๆค่ะ น้ำปลาหน่อยนึงก็ได้ค่ะ
น้ำปลาหน่อยนึงแสดงว่ายังมีรสจางนิดนึงนะคะ
ค่ะ
นิดนึงโอเคค่ะ ก็น้ำปลาหน่อยนึง ประมาณเท่านี้พอไหมคะโอเคค่ะ
ค่ะพอค่ะ
เดี๋ยวตำอีกนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนชิมอีกรอบนึงนะคะมามีคะ
ค่ะ อืม อร่อยแล้วค่ะ
โอเคค่ะถ้างั้น
ใส่จาน
นี่จะเป็นวิธีที่เป็นสูตรเฉพาะเลยนะคะครูฝ้ายจะทำตลอดนะคะก็คือพอตำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเทใส่ถาดเลยนะคะ เทเลยนะคะ อันนี้ภาษาอีสานเขาเรียกว่าขวดโคกนะคะ นี่ ขนมจีนก็วางไว้ข้างๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่
มาแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วก็นี่ค่ะปลาเผานะคะ มามีช่วยถือปลาเผาหน่อยค่ะอันนี้วางตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเรา3คนนะคะทั้งครูฝ้ายแกรนมาแล้วก็หมามีนะคะก็ได้ทำส้มตำที่แซ่บที่สุดในโลกออกมาแล้วนะคะอย่าลืมทานกับคนที่เรารักด้วยนะคะถึงจะแซ่บที่สุดในโลกวันนี้นะคะทั้ง3คนนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย